What would you do if I told you I hate you? What would you do if your life's on the line? What would you say if I told you I hate you? I got something that'll blow your mind, mind.
You know I got a grenade and it's got your name on it. I'ma spit on your grave and engrave a dick on it. People say.
ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ก็มีกับ GodHan Caster game นะ วันนี้ไม่ได้มา cast เกมนะ แต่จะมา นี่ฮะ สอนทำสองจอด้วยนี่ OGyoutube นะฮะ พอกดเข้าไปปุ๊บนะกดเข้าไป มันจะเป็นอย่างนี้นะ ตอนแรกจะเป็นหน้าอย่างนี้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่ channel นะฮะ เนี่ยมันกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะฮะ นี่ฮะ แรกคุณก็ กดฟังเลยฮะ กดฟังเพลง นี่ฮะ แล้วกด ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ มันก็เปิดสองจอให้นะฮะ นี่ฮะ ปรับขนาดให้เล็กลงก็ได้นะฮะ หรือว่าจะย้ายย้ายไปอยู่ตรงตรงอื่นก็ได้ฮะ อ่า สามารถย้ายได้นะฮะ แล้วมันก็ฟังได้ด้วยนะฮะ ฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องทำอะไรแดกอะ <coughs> สำหรับแอปนี้ อ่า ไม่ต้องฟังฮะ สำหรับแอปนี้ก็ มันจะมีข้อดีที่ คนที่ อยากฟังเพลงเล่นเกมไปด้วยอะไรประมาณนี้ก็ สามารถใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ อาใช้ได้ทุกอย่างเลย อย่างเช่นดูวิธีการเล่นไหมครับ ใส่ ไอ พี เงี้ย โอ้ ง่ายๆนะครับ ก็อันนี้ก็ มาใช้ได้เลยฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ